ธรรมดา ตามปี บ่มากก็รวยเนาะ
แม่แตนยังไม่กลับค่ะ
ก็รวยแล้ว ลบใส่
บอสโซไม่ได้มาค่ะลูกเล่นแข่งซะไดบุ
อุ้ยแม่เจ้าไล่สด ได้ดมยาจากมือ
หาแต่แจกยาคน บัดนี้เจ้าของกระดมแน่บัดนี้ นอนกันอยู่สามคนค่ะเมื่อคืน วันนี้มื้อนี้ก็หังสิมิดเนาะเฮาเมียนี่เนาะ แม่ยายแตน หมู่แม่อุบลก็สิเมียแม่นบ่ล่ะ ก็สิเหลือแม่ยายวิทยากับแม่ยาย แตนสองคนล่ะ
จ้างเขาจังไห้คือว่าเจ้าไปใส่บาตรไปคือบ่จับบาตร เด็กน้อยคือดอกเฮาบัด
บอยกับแอนบ่จ้าบ่ให้ลูกมาดอกลูกเมื่อย
ตรวจเนาะยาก
เขามีงานเขาเมื่อวานนี่เขาก็ เละเลยเมื่อวานนี่ หมู่แม่สิเฮ็ดเอาดอก บ่อยากให้เขามาเขาเมื่อยลูกเมื่อย
สองเป็นของแม่
เขาเป็นผู้หาเงินหมู่แม่เป็นผู้แฮง
เอาวันที่หนึ่งไปแล้วแม่ วันที่สอง ไม่แน่นะรางวัลที่สองอาจเป็นของฉันนะฉันยังไม่ตรวจ
บ่063มันออกข่อยซื้อ036มาพี่น้องลอตเตอรี่
เนี่ยบัตรเสีย
เลขบักเขีย <laughs> รางวัล ถูกเบิดซุโตแต่บ่จ่าย
เอามันหลุดเด็ก ขาดไปนอกบ้าน
หือ
กระตุ่มไม่หายเนี่ย ไปนั่งที่ใส่ กระดุมเสียตัวนี้หายยาก
แสดงว่าเฮียอยู่บริเวณนี่ล่ะ
ต้องเสียอยู่นี่เพราะมือเช้ามีอยู่ มันไปเข้าห้องน้ำนางไทยตรงไหน เข้าห้องน้ำก็ บ่ท่านเข้าห้องน้ำโอ้เข้าอยู่เทื่อนึงแต่ว่าบ่ทันขาดดอกโอ้ อันจังว่านั่นเจ้าย่างไปในห้องเอาอันเข็มกัดมานำแนวว่า
ในโตเครื่องแต่งใจ
โตอันนั้นก็ได้โตที่มีดอกไม้ ค่ะ ดำๆว่ามันว่างอยู่หั่นล่ะอันนึง
สาธุน้ำใจเพนท่านในนั้นอยู่ ได้กลับอยู่จ้า
ใจเย็นกระดุมนั่นสิ ย่างหากระดุมกันเด้อ
ก็สิกลับมาจากโคราชก็สิมานอนนอนซะก่อนลูก เพราะว่ามื้อนี้เล่นสุรินทร์ เขาบ่ได้พัก เขาใช้เสียง เฮามัน ไปโตนเขา
กระดุมก็บ่เห็น ย่างหากระดุม
โมทนาบุญญาติโยม เมื่อวานนี่ ซั่วสิงานแล้ว ซั่วสิถ่ายรูปได้รูป จนว่าเมื่อย เนาะพ่อใหญ่